ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการขอจริยธรรมการวิจัยในคน พี่ไปบรรยายหรือว่าไปพูดเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการขอจริยธรรมการวิจัยในคน ให้กับน้องๆเกือบทุกที่นะคะ ก็จะมีคำถามเหล่านี้มาเป็นคำถามที่ คิดว่าหลายๆคนก็คงจะเข้าใจคล้ายๆกันนะคะ คลิปนี้พี่มี ห้า คำถามที่เป็นคำถามยอดฮิตนะคะ คำถามแรกก็คือทำไมถึงต้องขอจริยธรรมการวิจัย เมื่อก่อนไม่เห็นต้องขอเลย เสียเวลานะคะ เอาแค่เอกสาร เอาไปให้เขาดูเฉยๆ ทำไมต้องขอด้วย พี่จะบอกว่า บางครั้งนะคะ ลูกสาวนะคะของเราเช่นอยู่ปสองนะคะ มีคนมาถามข้อมูลเกี่ยวกับ การเป็นอยู่ในบ้าน ในบ้านมีอะไร ในบ้านอยู่กันยังไง โดยที่ไม่ได้มาขออนุญาตพ่อแม่ก่อน น้องๆรู้สึกอย่างไรคะ หรือว่า เอ่อเราจะต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลนะคะ อยู่ดีๆคุณหมอก็บอกว่า ให้ไปทดสอบนู่นทดสอบนี่ นะคะ บอกว่าจะช่วยให้เป็น ความรู้ทางด้านวิชาการ นะคะ แล้วก็ จะช่วยวินิจฉัยโรค แต่จริงๆแล้ว มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น เราไม่ได้รับคำอธิบายอย่างชัดเจน น้องๆรู้สึกอย่างไรคะ และ ถ้ามี นักวิจัยมาขอดูแฟ้ม ข้อมูลผู้ป่วยนะคะ ที่ที่น้องไปรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลนั้น แล้วนักวิจัยมาขอดูแฟ้ม ซึ่งในนั้นแน่นอนจะมีแฟ้มของน้องด้วย น้องจะรู้สึกอย่างไร นะคะ ว่าเอ๊ะเขาจะมาดูอะไร แล้วก็เขาจะเอาความลับของเรานั้นไปเปิดเผยให้ใครทราบหรือเปล่า นี่คือประสบการณ์ที่ทุกทุกคน อาจจะต้องเป็นผู้เข้าร่วมการวิจัย หรือที่เราเรียกว่ากลุ่มตัวอย่าง หรือเรียกว่า subject นะคะ ก็คือเป็นผู้ถูกทดลอง หรือผู้ถูกเก็บข้อมูล การขอจริยธรรมการวิจัยในคนนั้น เป็นการที่เราปกป้องสิทธิ ของประชาชนทุกคน ไม่ว่าจะแข็งแรงดีหรือว่าป่วยแล้วไปโรงพยาบาลนะคะ ก็ต้องได้รับการปกป้อง ซึ่งเมื่อก่อน เรายังไม่เป็นที่เผยแพร่นัก หมายความว่าสมัยก่อนยังไม่ได้เป็นข้อบังคับ เพราะฉะนั้นงานวิจัยสมัยก่อนก็จะไม่มีการขอจริยธรรมการวิจัยในคน แต่ปัจจุบันนะคะ ก็หลายปีมาแล้วเนี่ย เราเห็นความสำคัญของการที่จะต้องปกป้องสิทธิของประชาชนทุกคน จึงออกเป็นกฎเป็นระเบียบนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบางมหาวิทยาลัยหรือในบางสถานพยาบาลหรือสถานประกอบการ เป็นกฎระเบียบเลยว่างานวิจัยต้องขอจริยธรรมการวิจัยในคน ซึ่ง นักศึกษานะคะที่จะทำปริญญาโทปริญญาเอกก็จะต้อง ขอจริยธรรมการวิจัยในคนนะคะ หรือที่เราเรียกว่า IRB หรือว่า EC หรือ ไอ อี ซี นะคะ IRB ก็คือ Institutional Review Board นะคะ EC ก็คือ Ethical Committee นะคะ หรือว่า ไอ อี ซี ก็เป็น Institutional Ethical Committee นะคะ คือ นักศึกษาที่จะ ทำวิจัยเพื่อได้รับปริญญาโทปริญญาเอกนั้นต้องมีการผ่านการรับรองจริยธรรมการวิจัยในคนก่อน และ ถามว่าถ้า ไม่ขอได้ไหม นะคะ สมมุติว่าเราแค่เก็บสำรวจอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ไม่ขอได้ไหม คำตอบนะคะ ก็อาจจะได้ แต่ถ้าเราจะไปตีพิมพ์ในวารสารหรือนิตยสารหรือเอกสารที่เป็นทางวิชาการที่ระดับระดับดีๆนะคะ เขาจะต้องขอดูว่าดูหลักฐานนะคะว่าได้รับการรับรองจริยธรรมการวิจัยในคนมาแล้วหรือเปล่า ถ้าไม่มีหลักฐานนี้เขาก็ไม่ตีพิมพ์ให้ นะคะ นี่คือคำตอบว่าไม่ขอได้ไหม ก็คือได้แต่ จะไปเผยแพร่หรือไปตีพิมพ์ที่ไหนก็ก็ไม่ได้นะคะ หรือในวารสารที่เชื่อถือได้นั้นเขาจะไม่รับนะคะ ทีนี้ บางคนบอกว่าเสียเวลานะเสียเวลาน้องๆคะ น้องๆใช้เวลาเขียนโครงร่างนานเท่าไหร่คะ สองเดือนสามเดือน สี่เดือนห้าเดือนนะคะกว่าจะได้หัวข้อกว่าจะได้โครงร่างกว่าจะสอบผ่าน defend proposal นะคะกว่าจะสอบผ่านกว่าจะ รู้เรื่องว่าเราจะทำอะไรใช้เวลานานนะคะบางคนก็สามเดือนหกเดือน แต่การขอจริยธรรมการวิจัยในคนนั้นใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะหรือบางที่จะจะเป็นสามเดือนก็แล้วแต่คิวนะคะ ทำไมเราไปใจร้อนตรงนั้นล่ะคะ ช่วงที่เราใช้เวลานานๆนั้นนะทำไมเราไม่คิดนะคะว่ามันนานนะแต่พอเสร็จเรียบร้อยแล้วยื่น จะเอาวันสองวันมันเป็นไปไม่ได้นะคะเพราะว่าคณะกรรมการจริยธรรมการวิจัยนั้นเขาจะต้องมีการประชุมนะคะเช่นเดือนละครั้งหรือเดือนละสองครั้งนะคะเมื่อประชุมแล้วก็จะมีการ พิจารณาแล้วก็แจ้งให้กับผู้วิจัยทราบ ช้าหรือเร็วบางครั้งขึ้นอยู่กับตัวน้องเองค่ะ ที่แก้ไขกลับส่งมาให้คณะกรรมการตรวจสอบเร็วหรือเปล่า บางคนนะคะ เมื่อส่งไปนะคะ สมมติว่าหนึ่งเดือนได้รับผล แต่กว่าน้องจะแก้กว่าจะส่งกลับใช้เวลาไปอีกนะคะ สิบห้าวันหรือหนึ่งเดือน หรือบางคนนานกว่านั้น แล้วก็มาบ่นว่านานนะคะ ก็ต้องเห็นใจ คือที่พี่พูดเพราะว่าพี่ก็เป็นในทั้งสองสถานะนะคะ คือเป็นนักวิจัยเอง และก็เป็นกรรมการจริยธรรมการวิจัยในคนของของมหาวิทยาลัยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เข้าใจการทำงานของของคณะกรรมการนะคะ เพราะฉะนั้นในคำถามแรกที่บอกว่าทำไมต้องขอ เมื่อก่อนไม่เห็นต้องขอเลย เสียเวลาแค่เอาเอกสารไปให้ดูทำไมต้องขอนะคะ ก็ตอบแบบนี้ ในส่วนของว่าแค่เอาเอกสารไปให้กรอกหรือตอบเท่านั้นทำไมต้องขอ ก็จะบอกน้องๆนะคะว่าการที่เราไปเก็บข้อมูลกับคนนะคะ หรืออะไรที่มันโยงใยถึงคนได้นะคะ เมื่อกี้บอกว่าไปขอดูแฟ้มนะคะ ขอดูแฟ้มคนไข้ ก็ไม่ได้เจอคนไข้ใช่ไหมคะ แต่มันโยงได้นะคะ ไปตรวจตรวจตรวจดู อุ๊ย ไปเจอ เอานางอาภาเป็นโรคนั้นโรคนี้ มันโยงได้นะคะ หรือโยงไปถึงเรื่องส่วนตัวอื่นๆได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องขอค่ะนะคะ แค่เอาเอกสารไปให้ดู แต่ถ้าเอกสารนั้นมีคำถามที่เป็นคำถามที่ไม่สมควรจะถามนะคะ หรือเป็นคำถามที่ถามเกินเกินไปจากสิ่งที่ขอไว้ หรือสิ่งที่ควรรู้นะคะ เช่นอยากจะรู้นิดเดียวแต่ถามเยอะแยะไปหมดเลยเพื่อที่จะเก็บข้อมูลเอาไว้ทำวิจัยอื่นอย่างนี้เป็นต้น ก็ไม่ยุติธรรมต่อคนตอบนะคะ เพราะฉะนั้นต่อคำพูดที่ว่าก็แค่ให้กรอกเอกสารเท่านั้น หรือแค่ดูเอกสารเท่านั้นทำไมต้องขอ ก็คือเพราะเหตุนี้นะคะ นี่คือข้อหนึ่งที่เป็นคำถามที่ยอดนิยมนะคะ ที่ได้รับกัน ซึ่งหลายคนก็มีความเข้าใจผิด ทีนี้กลับมาที่ข้อสอง ข้อสองก็มีคนถามว่าทำไมต้องเสียค่าธรรมเนียมนะคะ ทำไมต้องเสียค่าธรรมเนียม เอาจริยธรรมการวิจัยในคนต้องฟรีสินะคะ หรือบางคนบอกว่าอ้าวถ้าไม่ผ่านจะคืนค่าธรรมเนียมให้ไหม ก็เป็นคำตอบที่อยากจะตอบอย่างนี้นะคะว่าการที่เรา มีคณะกรรมการจริยธรรมการวิจัยในคนนั้น เราก็จะต้องมีความรับผิดชอบหรือมีค่าใช้จ่ายนะคะเช่นเจ้าหน้าที่บุคลากรที่จะต้องมาประจำคอยรับโครงการวิจัยรับเอกสารจากทุกๆคนนะคะมีผู้ทรงคุณวุฒิมีกรรมการที่จะต้องมาอ่านมาตรวจสอบมาพิจารณา ก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายตรงนี้ในการที่จะต้องทบทวนหรืออ่านหรือพิจารณานะคะก็มีค่าใช้จ่ายตรงนี้ ทีนี้ ถ้าไม่ผ่านคืนได้ไหม ก็จะตอบได้ว่าก็มันเป็นการพิจารณานะคะที่จะต้องหรือเป็นค่าใช้จ่ายที่จะต้องจ่ายไปแล้วผ่านไม่ผ่านก็ต้องจ่ายเหมือนกันนะนี่คือคำถามที่ มีคำถามขึ้นมานะคะไม่ว่าจะไปในโลกโซเชียลหรืออะไรก็ตามนะจะมีคำถามนี้คำถามที่สามมีคนสงสัยว่าขอทราบชื่อกรรมการที่พิจารณาโครงร่างโครงการได้ไหม แหมรู้สึกเคืองๆนะคะอยากจะรู้จังเลยว่าใครเป็นคนอ่าน คำตอบนะคะก็คือได้ค่ะก็โปร่งใสนะคะแต่น้องๆทราบไหมคะว่าการพิจารณานั้นเขาพิจารณาเป็นองค์คณะค่ะ เป็นกรรมการทุกท่านให้ความเห็นนะคะเพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่กรรมการที่อ่านนะคะแต่เป็นกรรมการทั้งคณะที่จะพิจารณาว่า โครงร่างวิจัยนี้นะคะ ควรได้รับการรับรองหรือไม่ควรหรือต้องมีการปรับแก้อะไรเป็นความรับผิดชอบของของทั้งคณะนะคะนี่คือคำถามที่สามนะคะที่หลายคนเข้าใจผิดหรือมีความสงสัยนะคะคำถามที่สี่ ขอย้อนหลังได้ไหม คือหลายคนทำไปแล้วค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วจะไปตีพิมพ์ เขาขอดูเอกสารการรับรองนะคะว่าได้ผ่านการรับรองไหมนะคะหรือว่าบางคนก็จะใช้ตัวย่อนะคะ ซี โอ เอ ก็คือว่า เป็นเลขนะคะที่รับรองจริยธรรมนะคะ ไม่มีก็เดือดร้อนสิคะอยากตีพิมพ์มากก็กลับไปไปยื่นขอไม่ได้นะคะเพราะการขอจริยธรรมการวิจัยในคนนั้นคือขอก่อนที่จะไปพบกับกลุ่มตัวอย่างก่อนที่จะไปเก็บข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่างนะคะเพราะฉะนั้นขอย้อนหลังไม่ได้ และเคยมีค่ะบางคนทำไปแล้ว ก็ทำเนียนนะคะทำเป็นมาขอ ซึ่งถ้าเราไม่รู้นะคะก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเรารับรู้ได้นะคะ โครงการนั้นก็จะต้องถูกยกเลิกนะคะแล้วก็ ไม่สามารถออกให้ได้นะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่จะบอกว่า ต้องขอก่อนเก็บข้อมูลนะคะ ฮะถัดไปค่ะข้อสุดท้ายก็มีคำถามนะคะเวลาพี่ไป จัดอบรมเรื่อง อาร์ ทู อาร์ ก็มีคำถามนะคะว่าเอ๊ะ อาร์ ทู อาร์ ทำไมต้องขอล่ะหรือไม่ไม่ขอได้ไหมทำไมต้องขอนะคะ อาร์ ทู อาร์ เป็นการวิจัยไหม ถ้าเป็นการวิจัยอย่างหนึ่งนะคะ คือเป็นการที่ไปเก็บข้อมูล กับคนไข้หรือประชาชนหรือกับแฟ้มเอกสารนะคะ และน้องต้องการตีพิมพ์ไหม นะคะ มีสองอย่างนะคะ คือเก็บกับประชาชนเก็บกับคนไหม อันที่สองต้องการตีพิมพ์ไหม ถ้า ตอบว่าใช่ทั้งสองอย่างนะคะ ก็ต้องขอค่ะ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ ทู อาร์ หรือจะเป็นวิจัยเล็กวิจัยใหญ่ ก็ต้องขอ และจะบอกว่าเราไม่ควรที่จะคิดเองนะคะว่า เอ๊ะ อันนี้นี่ยกเว้นได้ อันนี้ยกเว้นไม่ได้ ไม่ใช่นะคะ อะไรที่เป็นงานวิจัยและมัน ต้องเกี่ยวข้องนะคะกับคนหรือโยงใยไปถึงคนนะคะ หรือแม้แต่วิจัยเอกสารก็ตามนะคะ จำเป็นต้องส่งให้คณะกรรมการจริยธรรมการวิจัยในคนเป็นผู้พิจารณาค่ะว่าโครงการนี้ยกเว้นได้หรือยกเว้นไม่ได้ เราไม่มีสิทธิ์หรือไม่มีความสามารถที่จะไปพิจารณาเองนะคะ นั้นต้องส่งไป ถ้าเขาเห็นว่าเออเป็นการวิจัยเอกสารทั่วๆไป ยกเว้นได้เขาก็จะออกหมายเลขนะคะ ที่จะยกเว้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ได้รับการรับรองเช่นกันว่าได้รับการยกเว้นนะ เอาเอาเลขนี้ไปแสดงให้กับ วารสารที่จะตีพิมพ์นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ต้องต้องมีเลขอยู่ดี ต้องมีการรับรองอยู่ดีนะคะ เพราะนั้นไม่คิดเองนะคะ ต่อคำถามนี้ก็น้องๆทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะทำ อาร์ ทู อาร์ หรือทำวิจัยเล็กวิจัยใหญ่ ถ้าเกี่ยวข้องกับคนหรือต้องการตีพิมพ์ ต้องขอจริยธรรมการวิจัยในคนนะคะ ทีนี้กลับนะคะ นี่คือ ห้า คำถามหรือสิ่งที่คนหลายคนนั้นเข้าใจผิดนะคะ หรือว่าเป็นคำถามที่พบบ่อย นี่กลับมาสู่ตรงนี้นะคะว่าการขอจริยธรรมการวิจัยในคนนั้น นักศึกษาที่กำลังเรียนปริญญาโทปริญญาเอกนะคะ เมื่อน้องได้เขียนโครงร่างครบสามบทแล้ว มีการสอบป้องกันโครงร่างเรียบร้อยแล้วนะคะ คือ Defense Proposal เรียบร้อยแล้ว ก่อนที่จะไปเก็บข้อมูลทุกโครงการวิจัยจะต้องยื่นขอการรับรองจริยธรรมการวิจัยในคนนะคะ คือขอ IRB ทีนี้การขอขอที่ไหนก็คือขอที่สถาบันที่เราสังกัดอยู่นะคะ ขอที่มหาวิทยาลัยที่เราเรียนอยู่นะ ทีนี้อย่างกรณีที่คนที่ไม่ใช่เป็นคนเรียนหนังสือนะคะ อย่างทำวิจัยก็ดูว่าหน่วยงานของเรานั้นมี คณะกรรมการ IRB ไหมนะคะ ถ้ามีก็ขอที่นั่นนะคะ ถ้าไม่มีก็ดูซิว่าผู้ร่วมวิจัยนั้นสังกัดที่ไหนนะคะ ก็ให้ผู้ร่วมวิจัยนั้นไปขอที่สังกัดนั้นเป็นต้นนะคะ ถามว่าทำไมถึงขอ ทำไมถึงขอที่หน่วยงานนะคะ เพราะ หน่วยงานใครหน่วยงานของตัวเองนะคะ เพราะอะไร เพราะเป็นการ รับผิดชอบค่ะ การ การรับรองจริยธรรมการวิจัยนั้นเป็นการรับผิดชอบนักวิจัยนะคะ เป็นการรับผิดชอบนักวิจัย เพราะเมื่อนักวิจัยไปเก็บข้อมูลแล้วนะคะ เกิดความผิดพลาดอย่างไร คณะกรรมการจริยธรรมการวิจัย ต้องมีส่วนในการรับผิดชอบงานวิจัยนั้นด้วย ฮะ เพราะฉะนั้นถึงเป็นคำตอบว่า หน่วยงานใครสังกัดหน่วยงานไหนก็ขอหน่วยงานนั้น เพราะ คนอื่นไม่สามารถจะมาร่วมรับผิดชอบกับท่านได้นะคะ ทีนี้ วิธีการนะคะก็คือสำคัญมากเลย ไปดาวน์โหลดแบบฟอร์มของหน่วยงานที่ท่านสังกัด หรือมหาวิทยาลัยที่ท่านเรียนนะคะ ตามแบบฟอร์มของคณะนั้นๆนะคะ น้องขอที่ไหนก็ต้องใช้แบบฟอร์มนั้นๆ และกรอกทุกหัวข้ออย่างละเอียด อย่างชัดเจน ตามที่พี่เคยพบนะคะ หลายคนก็จะกรอกแบบผ่านๆขอไปทีนะคะ แล้วบางคนก็บอกว่าไปดูในโครงร่างวิจัยอย่างนี้ไม่เหมาะสมนะคะ ในแบบฟอร์มน้องต้องกรอกให้ครบ ให้เกียรติกับผู้อ่านด้วย นะคะ ให้เกียรติกับกรรมการด้วยนะคะ กรอกให้ครบให้ละเอียดถี่ถ้วน ให้คิดว่าถ้าเราเป็นคนอ่าน นะคะ เป็นคนอ่านโครงการนี้เราจะเข้าใจไหมนะคะ เพราะนั้น ทำตามนี้นะคะ และก็ รอฟังผลค่ะ เขาจะส่งผลการพิจารณาไปให้น้องนะคะ อาจจะเป็นทางอีเมลหรือทางโทรศัพท์อะไรก็แล้วแต่ที่ให้ไว้นะคะ เมื่อได้รับนะคะ ต้องรีบแก้ไขส่งกลับไปโดยเร็วนะคะ เพราะถ้าน้องส่งช้ามันก็จะทำให้กระบวนการนั้นช้าไป ซึ่งจะไปตำหนิคณะกรรมการไม่ได้ค่ะ และแก้ไขให้ครบถ้วนนะคะ ตามที่คณะกรรมการได้ให้คำแนะนำไว้ เรียบร้อยแล้วน้องก็จะได้เลขของ ซี โอ เอ นะคะ ซึ่ง ก็สามารถไปเก็บข้อมูลไปพบกับกลุ่มตัวอย่าง พบกับผู้ป่วยตามที่ต้องการได้ น้องๆคะ ไม่ทราบนะคะว่าวันใด ลูกของน้อง คุณพ่อคุณแม่ของน้องหรือตัวน้องเองอาจจะเป็น คน เข้าร่วมการวิจัยหรือเป็นกลุ่มตัวอย่างเป็น subject อาจจะโดนละเมิดโดนอะไรก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น ขอให้เราทุกคนนะคะ ใส่ใจแล้วก็ให้ความสำคัญกับการขอจริยธรรมการวิจัยในคนค่ะ งานวิจัยเราก็มีคุณภาพนะคะ ประชาชนก็ปลอดภัย ตัวน้องตัวนักวิจัยเองก็ปลอดภัยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ